อายุก็เยอะแล้วนะ ยืนอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุข ก็ยืนอยู่ตรงนั้น ถ้ายืนแล้วเมื่อยเราก็นั่ง นั่งนานแล้วเป็นตะคริวเราก็ลุกเดิน เดินแล้วเหนื่อยเราก็พัก ชีวิตเป็นของเรา มีความสุขตรงไหนก็ทำตรงนั้น อยากทำอะไรก็ทำ ถ้าสิ่งที่ทำไม่ได้เอาเปรียบใครและไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อย่ามัวเสียเวลากับสิ่งที่ทำให้จิตเราขุ่นมัว เอาเวลาไปเก็บเกี่ยวความสุขให้กับชีวิตในแบบที่เราชอบ